วันนี้ก็มาอยู่ในช่อง เรานะครับ เออ มีคนเข้ามากดถูกใจให้แล้วด้วย สวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมา stream แบบ เล็กน้อยนะครับทุกคน โอเค ก็ไม่มีคนเข้ามาเลย อือฮึ เฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีนะ เดี๋ยวเราก็ เออ ปัญหาคือเราจะ เอากล้องขึ้นมาไม่ได้นะครับ จะเอากล้องขึ้นมาไม่ได้ด้วย ที่จริงคิดว่าจะมาถ่ายแบบ เหมือนใส่หน้าเข้ามาอะไรแบบนี้นะครับ เออเดี๋ยวเรารู้สึกว่าเรา ต้องเปิด อันนี้หรือเปล่านะครับ เปิดจอแป๊บ นะครับ เออสงสัยต้องเปิดจอก่อนนะครับทุกคน มานี่ คนดูทำไมชอบออกจังเลย ชอบออกชอบออกตลอดเลยนะครับ จะบอกให้ นี่เรามาแล้ว เดี๋ยวเราจะเอากล้องขึ้นมาใหม่นะครับ เออทุกคน ไม่มีคนมาดูเราเลยนะครับ ไม่มีคนมาดูเราเลย แม้แต่สักคนนะครับ เออ โอเค แต่ก็ มันดูกลับด้านนะครับ กลับด้านจริงๆ แล้วทำไมเราจะเพิ่มกล้องมาไม่ได้อีกแล้วนะครับทุกคน ขอเพิ่มกล้องใหม่แป๊บนะครับ หา หา ขึ้นมาน่าเกลียดเกินนะครับ ไม่มีคนดู เราจะเปิดไลฟ์ทำไม โอ้ย อ่ะ เอาภาพขึ้นมา ไปเลยนะครับ ไปเลย อือหือ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ไม่มีคนดู น่าเบื่อจัง บ๊ายบาย บ๊ายบาย